ถ้าเกิดว่าส่งภาพโดยใช้ model release ไม่ผ่าน หมายถึงภาพบุคคล ลองส่งเป็นภาพข่าวดูครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องมันสุกมากนะครับ วันนี้ผมเอ่อเดี๋ยวนึกก่อน <laughs> ผมจะมาทำคอนเทนต์ภาพข่าวนะครับ ซึ่งการส่งภาพข่าวเนี่ย เราจะส่งผมเนี่ยนะ จะส่งในกรณีที่ว่ามันส่งแบบ model release ไม่ผ่าน ไม่มีลายเซ็นนางแบบนายแบบที่เราไปถ่ายมา แต่โดยส่วนใหญ่แล้วผมจะไม่ถ่ายคนอื่นนอกจากถ่ายตัวเองแล้วก็คนรอบข้างนะครับ เพราะว่าอย่างที่เคยทำคลิปไว้ว่ามันเคยมีประเด็นนะครับ เคยมีประเด็นเรื่องน้องนางแบบนายแบบเนี่ย คือช่างภาพเนี่ยเขาไปถ่ายแล้วก็เขาก็เซ็นเรียบร้อย เขาก็เซ็นน้องนางแบบนายแบบเซ็นเรียบร้อยทุกอย่าง แต่สุดท้ายพอน้องเขาเห็นรูปไปแบบโผล่ตามสื่อนู่นนี่นั่น แล้วเขาเกิดความไม่พอใจอย่างเงี้ย เออ อันนี้มันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นข้อถกเถียง แล้วก็ผมเองก็ไม่ไม่ได้รู้รายละเอียดลึกว่ามันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งก็เลยตัดสินใจว่าถ่ายตัวเองดีกว่า ไม่ไม่ถ่ายน้องคนไหนละ เออ อะไรประมาณนี้นะครับ ส่งตัวเองอะไรเงี้ยนะครับ กลายเป็นเซฟกว่านะครับ ก็วันนี้นะครับจะเอาวิธีส่งแบบภาพข่าวมาให้ดูนะ สมมุติว่าผมเนี่ยมีรูป วันนี้ผมมีรูปนะครับ ไม่ได้สมมุติอะเรื่องจริง <laughs> ผมเนี่ยมีรูปนะครับ รูปตัวเองอยู่นะครับ แต่วันนี้ผมจะไม่ส่งแบบใบ model release นะครับ ก็คือว่าวันนี้ผมผมถ่ายชุดนี้เลย เมื่อกี้สดๆร้อนๆผมถ่ายเป็นรูปตัวอย่างนะ ไม่ได้สวยอะไรนะ แล้วก็ยกมือถือขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เห็นทั้งโลโก้โลโก้สินค้า เห็นทั้งหน้าผมเต็มๆ ทุกคนลองส่งดูได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เชื่อ ลองส่งดูก่อนแบบส่งเป็นภาพถ่ายธรรมดา จะส่งไม่ผ่านนะครับ เขาจะบอกว่ามีโลโก้สินค้า ไม่มีหนังสือเผยแพร่ภาพบุคคลนะครับ คุณก็จะโดนข้อหานี้ อันนี้เป็นหนึ่งวิธีนะครับ ภาพข่าวที่จะช่วยคุณได้ แต่ในกรณีที่ไปไปถ่ายคนอื่นอย่างที่บอกว่า ทุกวันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะ safe จริงหรือเปล่า อย่างน้อยๆเราแคปหลักฐานไว้ว่าเรานัดนางแบบนายแบบคนนี้ถ่ายถ่ายถ่ายไว้ แต่ในกรณีที่เราไปถ่ายเหมือนไปถ่ายภาพกิจกรรมเหมือนเราไปเที่ยว full moon party อย่างเงี้ย แล้วเราก็ไม่ได้รู้จักคนในภาพเนี่ยเราไม่ดูไม่ได้รู้จักไม่ได้ขอเขาถ่ายอย่างเงี้ย แล้วส่งเป็นภาพข่าว อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจริงๆนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า แต่ผมก็เคยส่ง แต่ตอนนี้ยังไม่เคยเกิดเหตุอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ลองพิจารณาดูว่าจะทำยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราเข้าไปในคอมพิวเตอร์กัน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าส่งภาพข่าวมันส่งยังไงให้ผ่านนะครับ อันนี้คือรูปที่ผมถ่ายเองนะครับ ตั้งกล้องถ่ายเอง ก็จะเห็นว่าตรงตรงหน้าอะไรเนี่ยมันไม่ได้ชัดเป๊ะนะครับ เพราะว่า รูปนี้คือถ่ายแบบไม่ไม่ได้ตั้งใจจะขายเลย ถ่ายแบบว่าส่งให้ทุกคนดูว่าภาพข่าวมันส่งยังไงจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่สวยเลย <laughs> อ่าแล้วเดี๋ยวผมจะวงให้ดูว่าจุดไหนที่ถ้าเราส่งเป็นภาพถ่ายปกติแล้วมันจะไม่ผ่านนะครับ ก็คือนี่ครับเครื่องหมายการค้านะ ถ้าคุณส่งไปเป็นภาพปกติเนี่ยมันจะไม่ผ่านนี่ เครื่องหมายการค้าก็คือรีโมทแอร์ตรงนี้นะเป็นยี่ห้อ แล้วก็ เอช แอนด์ เอ็ม ตรงนี้ยี่ห้อเสื้อผ้า แล้วก็ใบหน้าของผมนะครับ อันนี้ อันนี้เนี่ยมันจะขึ้นว่า อ่า ส่วนใบหน้าเนี่ย ถ้า ถ้าส่งไปแบบภาพถ่ายนะ มันจะขึ้นว่า ไม่มีหนังสือเผยแพร่สิทธิ์อะไรประมาณนี้ครับ อ่า อันนี้นะ เดี๋ยวผมจะวงให้ดูเลย ถ้าเกิดส่งไปแบบติ๊กเป็นภาพถ่ายไม่ได้ติ๊กเป็นภาพข่าวนะ อุ้ยพิมพ์ผิด <laughs> นี่นะครับ ไม่มีหนังสือเผยแพร่สิทธิ์ประมาณนี้นะครับ นี่อันนี้ในส่วนนี้ ส่วน ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะขึ้นว่า เห็นเครื่องหมายการค้า เห็นเครื่องหมายการค้านะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่า อันนี้ก็ไปเห็นเครื่องหมายการค้า แล้วก็ เอช แอนด์ เอ็ม ก็เหมือนกันครับ อันนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะเขียนว่าเห็นเครื่องหมายการค้านะครับ Copy มาเลย นี่นะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งปวงที่คุณจะเจอ ถ้าคุณส่งไปแบบภาพถ่ายโดยไม่ติ๊กเป็นภาพข่าวนะครับ มันก็จะเจอข้อหา สองข้อหานี้แน่นอนนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปส่งให้ดูกันเลยนะครับ อันนี้เปิดแบบสดๆเลยนะ ไม่ ไม่ได้เตรียมอะไรเลย แค่ทำภาพไว้แล้วเฉยๆแค่นั้นเองนะครับ อันนี้เอาเฉพาะ Shutterstock ก่อนนะครับ เพราะว่า Adobe Stock เนี่ย เดี๋ยวลอง ลองเข้าไปดู ผมไม่ ผมไม่ ไม่ค่อยได้ส่งนะ Shut- เอ่อ Adobe Stock ไม่ ไม่ค่อยได้ส่งภาพข่าวนะครับ แต่เดี๋ยวลองดูก่อนก็ได้ เหมือนจะไม่เคยทำ แต่ว่ามันแบบไม่ได้ทำนานแล้วอ่ะ เออ โอเค เดี๋ยวเราอัพภาพกันเลย ต้องอธิบายก่อนนะครับ เผื่อทุกคนบอกว่าขอ Adobe Stock ด้วยอะไรเงี้ย เดี๋ยวต้องลองดู <laughs> เดี๋ยวลองส่งแบบนี้แล้วกันนะครับ อาจจะดูชุยๆหน่อย แต่ว่าไม่เป็นไรพอร์ตผมนะ ทุกคนจะได้ไม่รู้สึกว่าแย่เกินไป <laughs> พอร์ตผมเองไม่เป็นไร ถ้าแย่ก็แย่ที่พอร์ตผมเนาะ อ่ะผมเซฟไว้แล้ว มา มาเลย มาเลย อ่า เราก็อัพที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับ อ๋อ อันนี้ก็ใช้ได้นี่ เดี๋ยวผมจะลอง เดี๋ยวนะ รูปนี้ชัดหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอเช็คก่อน วันนี้เรามาทำแบบจับมือทำแบบไม่ได้ตัดขั้นตอนอะไรเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเช็ครูปนี้ก่อน เอ้ย เอาเป็นรูปนี้ก็ได้นะครับ เอาเป็นรูปนี้ เอาเป็นรูปนี้ อ่า เอาเป็น เอาเป็นรูปนี้เลย อ่า รูปนี้แล้วกัน รูปนี้เหมือนจะชัดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมมีตัวอย่างภาพข่าวที่ผมส่งในชัตเตอร์ผ่านแล้วนะครับ Adobe ไว้ก่อนแล้วกันนะ โอเค ภาพข่าวเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ โอ้ยมันช้าหน่อย อืม ดูคอลเลกชันโอเค มันจะมีภาพทั้งหมด ภาพข่าว เดี๋ยวผมขออนุญาตหาภาพข่าวสักภาพหนึ่งก่อน อ่า ภาพนี้เลย เค เอฟ ซี นะครับ เป็นภาพข่าว เดี๋ยวผมให้ดูว่าเป็นภาพข่าวจริงๆนะครับ นี่ครับ ผมติ๊กว่าบทความข่าว นี่ อันนี้มา เรามาดู เรามาดูกันก่อนนะครับ ภาพข่าวอันนี้พังงานะครับ เป็นภาษาอังกฤษก็คือจังหวัดตอนนั้นผมอยู่พังงานะครับ แล้วก็มีเครื่องหมายนี่ เขาเรียกว่าอะไรหรอ คอมมาลงมา แล้วก็ Thailand ก็คือถ่ายที่จังหวัดไหน อันนี้เราต้องระบุก่อน เราจะใส่คำอธิบายภาพนะครับ ใส่ที่จังหวัดพังงา ประเทศ Thailand แล้วก็คอมมา แล้วก็วันที่ถ่ายวันไหน เดือนไหนด้วยนะครับ อันนั้น October นะครับ October ก็ตุลานะ วันที่หนึ่งนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นี่คือสิ่ง คือ keyword แรกหลักที่เราต้องมี แล้วเราก็ Copy ไปเลยครับ นี่เราก็มาติ๊กตรงนี้ แล้วก็เลือกบทความข่าว แล้วเราก็เอาเมื่อกี้มา แต่ตอนนี้ผมอยู่ราชบุรีนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นจังหวัดราชบุรี ซึ่งตรงเนี้ย ทุกคนก็ไป search Google แปลภาษาได้เนาะ ราชบุรี โอเค ไทยแลนด์ แล้วก็เดี๋ยวผมขอดูว่าผมถ่ายวันนี้ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ก็ใส่ ยี่สิบสาม แล้วก็ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบสาม แล้วก็เดือน เดี๋ยวขออนุญาต search เดือน ลืม ลืมเดือนนะ เดือน อ่า เดือนมิถุนายนนะ ภาษาอังกฤษ อ่า เดือน June นะครับ เราก็เปลี่ยนจาก October เป็น June J U N E อ่า อย่างนี้เลยนะครับ ขออนุญาตตัด part นิดนึงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็อธิบายภาพลงไป ซึ่งผมอาจจะอธิบายว่า ผมมีอยู่แล้ว ผมมีว่า เอาไหนดี เอาใหม่เลยก็ได้ อ่ะ อ่า ผู้ชาย ผู้ชายเอเชีย ผิวเข้ม อ่า แนะนำ แนะนำสมาร์ทโฟนสำหรับเทคโนโลยี แค่นี้ก็ได้ เพราะว่าเป็นภาพตัวอย่างนะครับ อ่า ผมก็ใส่ไปเลย ใส่ต่อจากที่เราใส่รายละเอียดเกี่ยวกับสถานที่วันเวลาในการถ่ายนะครับ เราก็ใส่เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็ติ๊ก อันนี้เราก็ติ๊กไปเลยว่าเป็นภาพคน บุคคลนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเทคโนโลยีก็ได้นะ อ่า แค่นี้ หลังจากนั้นอาจจะ ไปหา คำอธิบายจากไหนก็ ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราจะ search โชว์มือถือ Asian Asia Man Show ก็ได้ Show Smartphone นั่นแหละ โอเค อันนี้ไม่ต้องเอาใกล้เคียงอย่างที่บอกไปว่าเราไม่ได้เน้นนะฮะ เราไม่ได้เน้น อืม อ่า โอเค ใส่มั่วๆไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต้องให้ครบ ห้าสิบ นะครับ โอกาสจะสูง ที่จะขายได้นะครับ โอเค รอแป๊บหนึ่ง หลังจากนั้นเรากด นี่ครับ กดส่งได้เลย เช็คเรียบร้อยแล้วก็กดส่งนะครับ รอสักครู่ครับ นานมาก คอมผมมันช้ามาก โอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เป็นอันส่งไปแล้ว เดี๋ยวเรารอผลกันนะ ผมจะอัพเป็นคลิปช็อตสั้นๆให้ดูว่าผลผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ว่าจะโดนข้อหาอะไรไหมนะครับ